โปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ เราเข้ามาในเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ ตั้ง site อยู่ที่ซอย Ramkhamhaeng 164 นะครับ ซึ่งซอยค่อนข้างเล็กและมีความพลุกพล่าน ด้วยทางเจ้าของเนี่ยอยากได้ฟังก์ชัน 2 ส่วนใหญ่ๆ ก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของโรงงานนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของฝั่งดีไซเนอร์ เราจึงเริ่มโปรเจกต์นี้ในการพัฒนา ศักยภาพของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ด้วย concept form ที่ทางเจ้าของเขาอยากให้เราดีไซน์ให้มีความสนุก และเอื้อในอาชีพของงานแฟชั่นที่ทางเจ้าของเป็นคนทำอยู่ด้วยครับ Movement การ motion ในการขยับแกนหรือที่ทำให้เกิดการไม่ตรงแกน x แกน y เนี่ยนะครับผมก็เลยใช้ character ตรงนี้ นำมาสร้างความแปลกใหม่ให้กับอาคารหลังนี้ ด้วยความคิดที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดแฟชั่นเนี่ยจะไปให้ไกลถึงดวงดาวเนี่ยมันจะทำยังไงโดยการเล่าผ่านฟอร์ม และให้มันเกิดแสง lighting ต่างๆ ที่มันเกิดฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยที่มันใช้ได้จริง เราจึงทำให้พื้นที่นั้นสอดคล้องกับหลังคาที่เรากำลังทำขึ้นมาเนี่ย มันคง เป็นเรื่องที่น่าจะสนุกดีและทำให้ ทางเจ้าของเองเนี่ยได้ใช้ในการถ่ายแฟชั่น และเราเองเนี่ยก็ทำให้อาคารเนี่ยเป็นแฟชั่นไปด้วย ที่เราอยากให้เจ้าของได้เลยอย่างที่เราเล่าในตอนต้นไปแล้วก็คือ จะได้ใช้พื้นที่จริงๆ คือบันไดเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปได้จริงๆ และสามารถถ่าย mood แฟชั่นในสิ่งที่ ต้องการได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกค้าที่จะมาสั่งเสื้อผ้าเนี่ยเราอยากให้เปิดเข้าไปเห็น space จริงๆ และเห็นแสงจริงๆ น่าจะได้ความประทับใจในฟอร์มที่แปลกใหม่